สหายโยอัฏฐชาตสะโหติมิตังปุณปุนัง ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยๆ ย่อมเต็มได้ด้วยบุญฉันนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระพุทธิวงค์มุนี บำรุงฐานุตโรปริยนธรรมเจ็ดประโยค เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ฐานุตโรแปลว่าผู้มีฐานะอันสูงกว่า เป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า สอบได้ปริญญาธรรม เจ็ดประโยค ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่พระศรีรัตนมุนี ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชรัตนมุนี ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพรัตนมุนี ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมเสนานุวัตร ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏที่พระพุทธิวงค์มุนี ภายในวัดมีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นพระปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยสำริดลงลักปิดทอง มีหน้าตักกว้างห้าศอก หนึ่งคืบห้านิ้ว สูงเจ็ดศอก ภายในวัดยังมีพระพุทธสินสี พระศรีศาสดา และพระอัฏฐารสด้วยนะครับ